มาอัปเดตเรื่องของการซ่อมหลุมยุบที่ถนนสามเสนวันนี้กันหน่อยคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่กำลังทยอยถมทรายต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ได้ความสูงที่กำหนดไว้ก็คือ 7 เมตร แต่อุปสรรคก็คือเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกลงมาหนักมาก ตรงนี้ก็เป็นทำให้การทำงานจะต้องหยุดชะงักไปเลยนะครับ แล้วมันก็เกิดน้ำท่วมขังในหลุมที่ยุบลงไปถึง 50 เซนติเมตรกว่าด้วยกันทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำที่ท่วมขังตรงนี้ออกไปจากหลุมจะได้ทำงานต่อได้ครับ วันนี้ 14 ตุลาคมฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะครับมีลมกระโชกแรงด้วยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหยุดการทำงานไปก่อนชั่วคราวเลย โดยเจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครคอยเฝ้าผลการตรวจวัดความเคลื่อนไหวของอาคารสน.สามเสนแล้วก็ดูการทรุดตัวของดินอย่างต่อเนื่องครับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำท่วมขังในหลุมยุบระดับน้ำนี่สูงกว่าครึ่งเมตรเลยนะครับเจ้าหน้าที่และบริษัทผู้รับเหมาต้องรีบติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเพื่อเร่งระบายน้ำตรงนี้ออกจากนั้นพอฝนหยุดเจ้าหน้าที่ก็เริ่มใช้รถแบ็คโฮตักทรายเติมลงไปในหลุมทยอยให้รถทรายเข้าพื้นที่ซึ่งตามแผนจะต้องถมทรายอย่างต่อเนื่องจนได้ความสูง 7 เมตรจากนั้นก็จะต้องประเมินสถานการณ์อีกทีครับว่าจะต้องสลับใช้คอนกรีตเสริมความแข็งแรงให้กับพื้นดินในหลุมด้วยหรือไม่ ในส่วนของการรื้อถอนอาคารสน.สามเสนยังไม่มีการรื้อถอนเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงปัจจุบันยังไม่พบการเคลื่อนตัวของอาคารหรือว่าการทรุดของพื้นถนนเพิ่ม ในส่วนอีกฝั่งถนนหนึ่งก็คือโรงพยาบาลวชิรพยาบาลทางผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จักราวุธมณีฤทธิ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเปิดเผยว่าวันนี้มีผู้มาใช้บริการประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คนครับทั้งระบบพบแพทย์ออนไลน์แล้วก็การจัดส่งยาให้กับผู้ป่วยถึงบ้านด้วยแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของรถแท็กซี่ที่เข้ามารับผู้โดยสารเนี่ยมีปริมาณไม่เพียงพอทำให้คนไข้ก็ต้องรอรถอยู่นานครับ
เราจะเปิดถนนได้ก็ช่วงประมาณวันที่ 9 ตุลานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแผนนะครับ ซึ่งยังไม่กำหนดว่าจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ อันการเดินทางของผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลเนี่ยในช่วงนี้ก็จะมีความยากลำบากนะครับ ก็เข้ามา 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ปัญหาที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือผู้ป่วยมาใช้บริการนะซึ่งเข้ามาทางเส้นถนนขาวนะครับ แล้วเข้ามาทางเส้นสังคโลกนะครับ ก็อาจจะมีการติดขัดในเส้นการจราจรตรงนี้นะครับ ก็อยากจะให้ผู้ที่ใช้รถส่วนตัวนะครับนะฮะ ส่งจอดผู้มารับบริการทั้งหลายเนี่ยในจุดที่เรากำหนดนะครับ จริงๆเนี่ยท่านอาจจะมารถสาธารณะได้นะครับ อย่างเช่นแท็กซี่นะครับ หรือมาในจุดที่เรามีรถไปเวียนรับ ก็ต้องวิงวอนพี่ๆแท็กซี่นะครับ ต้องช่วยกันนิดนึงนะครับ เวลาเข้ามาแถวๆย่าน เขตดุสิตนะแถวสามเสนตรงนี้อาจจะแวะวนเข้ามานะครับ ที่ถนนขาวนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็มีทีมที่จะ คอยประสานงานนะครับพี่ๆแท็กซี่นะครับในช่วงเวลาที่เร่งด่วนให้เข้ามานะครับ
คือศักยภาพการให้บริการทางการแพทย์ทำได้เต็มที่ แต่ว่าเรื่องที่คุณหมอคณบดีห่วงคือเรื่องการจราจรนี่แหละ เพราะว่าสัปดาห์หน้าคุณผู้ชม หลายโรงเรียนในพื้นที่ตรงนั้นจะเริ่มเปิดเทอมแล้วนะครับ จึงฝากไปถึงผู้ใช้บริการของโรงพยาบาล ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้งดใช้รถส่วนตัวครับ